Chip ฟราปูชิโน่อะค่ะ
โมชั่นนะครับ
ค่ะ
บาทใจกลางนะครับ
เปลี่ยนนมเป็น non-fat ให้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเป็น green tea
แล้วก็ช็อกโกแลต cream chip ตัวนี้เป็นนม non-fat นะครับหวานปกติวิปกติเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ วันนี้แนะนำทานคู่กับตัวขนมได้ไหมครับ เป็นขนมเค้กบานอฟฟี่ไหมครับถ้าซื้อครบสามร้อยบาทจะได้ส่วนลดห้าสิบบาทด้วยนะฮะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
สามร้อยได้ส่วนลดอีก ถ้าซื้อ
ใช่
ไม่ใช่สั่งจาวาชิป
อันนี้มันคืออร่อยไหม
อร่อย
ตัวนี้อร่อยเหมือนกันอ่ะ มันมันเป็นกาแฟแต่เป็นโกโก้
ดูเป็นตอนนี้ขนมเค้กจะมีตัวขนมเค้ก
เป็นคาราเมล
ฮะ
บานอฟฟี่ครับบลูเบอรี่
เป็นคาราเมล
อร่อยไหม
ฟ้าชีสเค้กครับ
อร่อย
ขนมเค้กชาไทย
อร่อยจริงๆเหรอ
อร่อยจริง
แล้วก็จะมีเป็น lemon poppy seed cake ครับ
อ่าอ่าเอาตัวนี้ แหละ
เอาเพิ่มอีกอย่างเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
หรือว่า รับเป็นรายการไหนดีครับ หรือว่าจะเป็นแซนด์วิชดีครับ
เป็น เป็นคาราเมลฟราปูชิโน่อะค่ะ
เพิ่มเครื่องดื่มอีกหนึ่งแก้วนะครับ
ค่ะ
ได้เลยเป็นคาราเมลคาปูชิโน่แก้ว
เปลี่ยนนมเป็น non-fat
เปลี่ยน
กลางนะครับ
เปลี่ยนนมเป็น non-fat หวานน้อยด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วแม่วิป
เป็น non non-fat หวานน้อยนะครับ
ไม่ ค่ะ ไม่รับวิปนะคะ
สองแก้ว โอเคครับสองแก้วแรกนี่คือหวานปกตินะครับ แก้วที่สามหวานน้อยนะฮะ
ไม่ค่ะ เจ้าไอช็อกโกแลต cream chip ก็หวานน้อยด้วยค่ะ
ช็อกโกแลต cream chip ก็หวานน้อยนะครับ